งองู Good job เก่ง
That was easy. Light work.
ตบมือตัวเอง อืม ต่อเต่า ต่อเต่า
Which one was it?
ต่อเต่าอันไหนเอ่ย
Is it the inside or the outside?
ต่อเต่า
I'm going for this one.
Good job เก่งมาก
Oh, is it this?
ต่อเต่า เย้
Oh,
เก่ง ทุกคนเก่งหมดเลย
I thought it was this one for a second.
<laughs> โอเค so ให้คุณครูเขียนอันนี้ อันนี้คือตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไรลูก ก่อนต่อเต่าคืออะไร
ดอเด็ก
ดอเด็ก แล้วก็ต่อเต่า เอ๊ะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ แต่หัวออก
I don't know what that is.
เออ หน้าตาคล้ายๆกัน อันนี้คืออะไรคะ หน้าตาคล้ายๆกันเลย แต่หัวมันอยู่ข้างนอก
คอควาย
ใครรู้มั่ง คอควาย แล้วก็ต้องมี
คอคน
คอคน หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะ ต้องจำให้ได้ว่าหัวเข้าหรือหัวออก โอเค รอเรือ รอเรือ รอเรือ
Hmm.
รู้ไหมเอ่ยตัวไหนเก่งมากครับ น้องดีนถูกต้องแล้วครับ
Not Oreo.
รอเรือ อ่ะคุณครูบอกใบ้ให้ สองตัวนี้ที่หน้าตาคล้ายๆกัน อันไหนรอเรือเอ่ย อันนี้ใช่ไหมหรืออันนี้
That one.
That one, yes. รอเรือ แล้ว how about this one?
A Totto.
ทอธงดูซีสิ มันมี curve ใช่ไหมอย่างเงี้ย เหมือนธงที่เวลาปลิว อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนเวลาเรือมันล่องแม่น้ำใช่ไหมลูก ล่องในน้ำมันก็มี curve มีคลื่นใช่ไหม นี่รอเรือนี่ทอธงนะคะ เวลาเราจำเป็น picture นะเราจะได้นึกออก หลักการจำนะชอช้าง ชอช้าง ชอช้างตัวไหนเอ่ย น้องดินรู้ไหมครับ โอ้โห น้องดินเก่งจังเลย น้องแตงโมชอช้างอยู่ไหนคะ ชอช้างอยู่ไหนคะ circle ให้คุณครูหน่อยแล้ว ในกระดาษ ตัวไหนชอช้างลูก
I don't understand Thai yet.
Oh, okay. So I need you to circle the alphabet said ชอช้าง in the paper. So what the ชอช้าง look like?
Can't you just circle everything and get everything correct?
I can't memorize that much letters either. All I remember is the first few. Kokai, Kokai, Kokod, Kokwai, E, คอคังคอคังนอนัว
อ่า and next.
I don't know the rest.
โอเค so คุณครูสอนร้องเพลงดีกว่า สอนร้องเพลงดีกว่า คุณครูมีเพลงกอไก่นะ
I don't know.
ครูมีเพลงกอไก่ขอร้องเพลงกอไก่
Got everything I hate to.
โอเค เพลงกอไก่นะหนูครูร้องให้ฟังก่อน คุณครูจะร้องงี้กอไก่ข้อไข่ข้อขวด คอควายคอคนคอระฆัง งองูจอจานชอชิง ชอช้างสอโซชอกระเชยยอหญิง ดอชดาตอปะตัก ทอสันฐานทมุนโททพุเทานอเนนดอเด็กตอเตาถอทุงทอทหารถอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฟอฟ้าพอผ่านฟอฟันพอสำเภามอมายอยักษ์รอเรือรอริงวอแหวนซอสลาซอฤาษีซอเสือหอหีบลอจุลาออ่างและฮอนกฮูกตาโต เอาไหม เอาเพลงนี้ไหม เพลงนี้มันทำให้เราจำกอไก่ฮอนกฮูกได้ น้องเซนร้องเพลงกอไก่จำได้เปล่า กอไก่ข้อไข่ข้อขวด
จำได้
จำได้ใช่ไหมอ่ะน้องเซนร้องให้น้องเซนร้องให้เพื่อนๆฟังสิ
กอไก่ขอไข่ขอขวด <coughs> คอควายคอคนคอระฆัง <coughs> งองูจอจานชอชิงชอช้าง
สอโซชอกระเชยยอหญิง
ดอชดา
ตอปะตัก ทอสันฐานทอมณโฑทอผู้เฒ่า นอเนนดอเด็กตอเต่าถอทุงทอทหารถอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลา พอพึ่งฟอฟ้าพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนซอสลาซอฤาษีซอเสือหอหีบลอจุลาออ่างและฮอนกฮูกตาโต เห็นไหมเพลงนี้มันช่วยได้ทำให้หนูจำ 44 ตัวของเราได้ You want to sing a song? Make a note ก่อน โอเค The next the first ก็คือกอไก่ข้อไข่ข้อขวด สามตัวแรกก่อน then คอควายคอคนคอระฆัง แล้วก็มางองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง สอโซชอกระเชยยอหญิง ดอชดาตอปะตัก ทอสันฐานทอมณโฑทอผู้เฒ่า นอเนนดอเด็กตอเต่า ถอทุงทอทหารถอธงนอหนู บอใบไม้ปอปลา พอพึ่งฟอฟ้าพอพาน ฟอฟันพอสำเภามอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ซอสลาซอฤาษีซอเสือหอหีบลอจุลา ออ่างและฮอนกฮูกตาโต เอางี้ดีกว่าค่ะ ทุกคน Open Notebook มีโน้ตบุ๊กใช่ไหมลูก ทำให้หนูเด็ก มีโน้ตบุ๊กไหมคะ อ่ะโอเค ไปโน้ตบุ๊กมา แล้วเดี๋ยวครับก๊อปปี้ตามในกระดานที่ครูเขียนนะ อะไรเอ่ยดินสอสีกิ้ง
เมื่อกี้เนี้ยได้แล้วคือสน แล้วก็ ของยูเมื่อกี้ยูเอาคำว่าอะไร มดแล้วคือมดมด is an ant ant.